สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผมมาแล้วครับกับลุงโบ้channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมีลุงโบพาพ่อแม่พี่น้องมากิน <coughs> ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าครับพี่น้อง โรยพริกป่นเผ็ดๆเลยครับมื้อนี้ ผักแกมเขาก็มีผักชี มีผักขาเนาะครับหรือว่าชะอมครับพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นผักอีตูครับแล้วก็มีถั่วครับพี่น้อง มามาครับแซ่บๆนำกันกับลุงโบครับ โอ้นั่งไก่พูดนะครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง โอ้เผ็ดแต่ตัวพริกป่น <laughs> ข้าวปุ้นบ้านๆครับ <coughs> เผ็ดจนเวียนหัวครับ สงสัยลุงโบ้สิใส่หลายโพดครับ ช่วงใกล้สิเที่ยงพอดีครับ มือหยุมใส่น้ำเนาะครับ อืม กำลังแซ่บๆ เบิดก่อนครับพี่น้อง เอามาหน่อยโพดครับมื้อนี้ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ลุงโบต้องขอลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงโบนำเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ